อย่างที่บอกเชฟเพิร์ดเป็นความสามารถพิเศษ เขามีกระบอกที่ใหญ่หมายถึงปืน แล้วก็มีกระบอกที่ใหญ่มากๆอีกอันนึงหมายถึง RPG เขามีของดีขนาดนี้ทำไมเขาถึงเป็นระดับ NTR ด้วย ข้อดีของปืนกลหนักคือเราสามารถยิงไปเลยโดยที่ไม่ต้องเล็งก็ได้นะ เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำให้ดู เห็นไหมยิงมันไม่ต้องเล็งเลยเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะยิงไม่ต้องเล็งเลย เป็น <laughs> ไงเฮ้ยหนอนหยามกูด้วย ขอ ATR เลยนะ จิ้มยังไงวะจิ้มมันจิ้มไม่ได้ เขาคือชายโรแมนติกที่พร้อมปืนกระบอกใหญ่พร้อมที่จะปกป้องพวกพ้องของพวกเขา มีนามว่าเชฟเพิร์ด กับปืน M249 Light Machine Gun ใครมาแถวนี้พ่อจะ ATR ให้หมดเลย ไปกันสาวๆ Go ยินดีต้อนรับสู่การลงสนามของเชฟเพิร์ดครั้งแรก ที่จริงไม่ครั้งแรกหรอกก็แอบเล่นมาแล้วเชฟเพิร์ดมีความสามารถพิเศษการถือปืนกลหนักได้100 กิโล แถมใส่ scope คูณ6มาด้วย ใส่มาทำไมวะเนี่ย เนื่องจากมีกระสุนมากมาย เราสามารถยิงได้โดยที่ไม่ต้องกลัวว่ามันจะไม่โดน มันโดนแน่ แค่ต้องเล็งให้กูโดนพูดอะไรวะเนี่ย อย่างที่บอกเชฟเพิร์ดเป็นความสามารถพิเศษ เขามีกระบอกที่ใหญ่หมายถึงปืน แล้วก็มีกระบอกที่ใหญ่มากๆอีกอันนึงหมายถึง RPG เขามีของดีขนาดนี้ทำไมเขาถึงเป็นระดับ NTR ด้วย
A few moments later.
ไอ้หมอไอ้เหี้ยมึงชุบหน่อยดิเฮ้ย
เอ้าเชฟผ่านแล้ว ผมไม่ใช่หมอ ผมเป็นเชฟเพิร์ดใจเย็นๆเซิร์ฟไทยมันก็จะฮาๆหน่อยประมาณนี้แหละงอ scope อะไรมาเนี่ยเชฟเพิร์ดเอ้ยกูจะยิงได้ยังไงเนี่ย เดี๋ยว โอเคเชฟเพิร์ดมึงทำดีมาก เดี๋ยวเห็นหัวใครแป๊บ เอ้ยอย่าพึ่งนะอย่าหลอยนะใจเย็นๆใจเย็นๆคุยกันก่อน ผมกดตีพี่แต่พี่ก็ติดตกทุยตัวตีผมเหมือนกัน นะ ไม่ตายด้วย เฮ้ยหมอมึงทำอะไรวะเนี่ยเฮ้ย ช่วยกูก่อน เฮ้ย อุ้ย มองไม่เห็นมองไม่เห็นใจเย็นๆ คุยกันก่อนคงเหมือนกัน เฮ้ย เฮ้ยยิงมั่วๆไปเลยเดี๋ยวก็โดนเชื่อกู เชื่อเพิด โอเค ดักไว้ดักไว้ ดักไว้ขวัญเนี่ยอย่าไปชะล่าใจอย่าจะไปชะล่าใจ อย่าไปชะล่าใจกูบอกแล้วอย่าพึ่งไปอย่าชะล่าใจ ยิงมันอัดไปเรื่อยๆ อันนี้อัดมัน เฮ้ยกระสุนหมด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  มันจะจิ้มหลังเรามามันจะจิ้มหลังเราไหม โอ้ยเหมือนจะโดนยิงหลังนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย หายแล้วลุกล้ำลุกล้ำลุกล้ำ อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ เหมือนจะยังไม่หมดเหมือนจะยังไม่หมด โอ้ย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 เจ็บเปิดผู้มีอนาคตไกลอย่าเพิ่งตายนะ เจ็บเปิดแปลเป็นของจริงแต่เมื่อไหร่นะ เฮ้ย มันเอียงได้นี่วะเฮ้ยเฮ้ยเฉียวหัวกูมันคืออะไรแล้วเนี่ย เอ้ยเอ้ยโดนใครไม่รู้โดนใครไม่รู้ โอเคโอเค โอเค โอเค เฮ้ยเฮ้ยไปโอเคเราตั้งเหนือ บางทีพี่เชฟเพิร์ดก็เอากล้องมาใหญ่ไปหน่อยทุกคนผมอยากถาม ผมเพิ่งเล่นเกมนะ มันเปลี่ยน ของแต่งยังไงอะ เนี่ยแบบให้มันเป็นบทกำหนดเองอะผมทำไม่เป็นอะ ใครรู้สอนผมหน่อยดิ
A few moments later.
ข้อดีของปืนกลหนักคือเราสามารถยิงไปเลยโดยที่ไม่ต้องเล็งก็ได้นะ เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำให้ดู เห็นไหมยิงมันไม่ต้องเล็งเลยเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะยิงไม่ต้องเล็งเลย <laughs> เป็นไงเฮ้ยนอนหยามกูด้วย เชฟเพิร์ดยิงไม่ต้องแม่นแต่ขอให้ยิงโดน นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละอย่าปล่อยเหยื่อ อย่าปล่อยเหยื่อ นั่นแหละ อย่าปล่อยเหยื่ออย่าปล่อยเหยื่อมันยังไม่รู้มันยังไม่รู้มันรู้แล้วมันรู้แล้วอย่านอนตะเพียอะไรล่ะจะเปิดเอ้ย โอเคโอเคตั้งใจเล่นตั้งใจเล่นตั้งใจเล่นทุกคนตั้งใจเล่น เราจะไม่ตายตอนนี้ เรามีครอบครัวที่จะพร้อมไป ATR กับพวกเขาอยู่ เมื่อกูเราจะตาย ว้า ขอ ATR เลยนะ จิ้มยังไงวะจิ้มมันจิ้มไม่ได้ ต้องเป็นนัก ATR มืออาชีพ นี่มันทีสุดท้ายแล้ว ขอให้ได้ตุ๋ยพูดแค่นี้ขอให้ได้ตุ๋ย ขอเถอะนะไอ้ไม่จิ้มแล้ว อุ้ยคันเบลเลอร์เลยนอนทำไมวะ โอ้โห เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเฮ้ยเฮ้ยมันเห็นเราไม่เห็นเราไม่เห็นเรา เฮ้ย ATR มันยังไงวะเนี่ยแต่กู โอ้ยไอเชฟเพิร์ดมึง ตุยตุนใครไม่ได้สักคนเลย มึงห้ามพลาดนะ กูอะจะเปลี่ยน ของแต่งปืนให้มึง กูใส่ตะโคบแล้วว่ากูอยากรู้ตัวเองจังเลยคูณ3ถึงว่ายิงไม่แม่น กูให้คูณ6เลย <laughs> เดี๋ยวก่อนใจเย็นๆนี่ไงเอาติดข้างไปด้วย ปากบอกปืนมีอะไรใหม่ไหม ชอบเสียงเงียบๆอ่ะ ที่จริงไม่ต้องแต่งตามผมก็ได้นะเพราะ ผมแต่ง เอาทุเรศเฉยๆเชฟเพิร์ดมึงงานยากมึงแหละตาที่แล้วคูณ3ตานี้คูณ6
Stop them from taking this sector at all costs.
ไกลชิบหายเลย ถ้ามันออกมาดีก็ดีเชฟเพิร์ด เชฟเพิร์ด Wi-Fi มันไม่ดีเชฟเพิร์ด โอเคโอเคไม่น่าเกลียดไม่น่าเกลียด เฮ้ยกระสุน30 นัดเองเหรอ ชิบหายแล้วทุกคน อย่างที่ผมย้ำปรับแต่งปืนให้มันมีหลายตัวเลือกยังไงบอกผมด้วยใครที่เล่นเป็นบอกผมด้วยผมแต่งปืนเป็นสล็อต2สล็อตไม่เป็น บอทแน่นอนเลยนะนอนโง่ๆอย่างเงี้ย โอเค สวยสวยสวย สวยสวยสวย
Attacking one of our objectives.
ยิงอะไรไม่รู้แต่สวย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  เจเพิร์ด ATR เลยเจเพิร์ด เรียบร้อยเจเพิร์ด7 วิพี่ขอแค่7 วิ เอ้ยเจเพิร์ดวิ่งวิ่งกลับเจเพิร์ดเชเพิร์ด โอเคครับตอนนี้เป็นเชฟเพิร์ดผู้มีอนาคตไกลไกลมากเลย ปืนกลหนักแต่ไม่ได้เป็น snipe ผมว่ามันจะได้ อย่างน้อยเราก็ไม่เสียหมาแล้วเราตุยตูดได้คนหนึ่งแล้ว ไม่พ้นสายตาไอ้เชฟเพิร์ดดัก ATR แต่ Wi-Fi กูมันเป็นอะไรเนี่ย เก็บหนึ่ง หนีไม่พ้นสายตา ATR ของเชฟเพิร์ดหรอกนะ อยู่ไหนจ๊ะอยู่ไหนจ๊ะจิ้มจิ้มจิ้ม นั่นแหละนี่ไงมีอะไรกลางๆหมอกไปแล้วจ๊ะ ใครจิ้มเอาใครจิ้มกูเอากูจิ้มใครเนี่ยเอากูโดนจิ้มอ่ะเนี่ยเอาจิ้มผ่านแล้ว ผมปล่อยไม่ได้จริงๆทุกคน มันจะโดนสายเปล่าวะ โอเค สวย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  ไม่ไว้ใจขออีกรอบนึง อีกรอบนึง กระสุนมีกี่นัดเนี่ยเอาออกให้หมดเลย โอเค เช็ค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  เชฟเพิร์ด ทำงานให้ดีเรามีแค่30นัดต่อแม็ก โอเค มันยังไม่หมดมันยังไม่หมด โอ้โหผมไม่เล็งแล้วไม่โดนเลย โอเค ไม่เคลียร์ยังไม่เคลียร์ยังไม่เคลียร์เราต้องเอาที่คืนเราต้องเอาที่คืน เข้าไปเนี่ยคือเจอคนแน่นอน เอ้ยกระสุนหมด มึงเอาศพอยู่นี่ <laughs> โอเคโอเค
Ready to deploy.
โดน ไหนไหนโผล่มา เรียบร้อยโอ้โห เจ๊เพิดกูเหนื่อยกับมึงมาก มึงอะไรก็ scope ดี scope ไกลดีแม็กสั้นสั้น ตาก่อนนู้น scope สั้นสั้นแต่แม็กก็เยอะดี มึงนี่ความพอดีไม่มีเลยนะเจ๊เพิด เดินยิ้มแป้นเลยนี่ไปเช็คตัวกูใช่ไหม